สาวสวยคนหนึ่งชื่อซาร่าเดินมาหาบาบาด้วยรอยยิ้มกว้างบาบาทำกับเธอและเมื่อค่ำคืนมาบาบาก็ทำกับซาร่าเสร็จแล้วสาวสวยคนนี้ก็ทำกับบาบาเสร็จดูเรื่องราวจนจบสมรีนเป็นสาวหน้าตาดีและงดงามมากดวงตาของเธอมีมนต์สะกดแปลกๆเหมือนซ่อนความลับเอาไว้ใบหน้าเปล่งประกายดุจพระจันทร์แต่เบื้องหลังความสว่างนั้นมีความมืดมิดลึกซึ้งซ่อนอยู่เธออาศัยกับแม่ชราของเธอในบ้านดินเล็กๆของหมู่บ้านผนังบ้านมีดินหลุดร่วงหลังคารั่วน้ำฝนเป็นบางครั้งแต่หัวใจของพวกเธอเศร้าที่สุดกายทำลายชีวิตของพวกเธอหาย ห้อยย่อยยับการดิ้นรนหาขนมปังสองมื้อกลายเป็นเรื่องปกติสมรีนมักบอกแม่ว่าแม่คะชีวิตนี้เหมือนถูกขังเลยไม่มีฝันที่สมหวังไม่มีสิ่งที่ใจปรารถนาตามกาลเวลาสถานการณ์ยิ่งแย่ลงวันหนึ่งแม่ป่วยดังยาไม่มีเงินสมรีนเคาะประตูบ้านเศรษฐีในหมู่บ้านแต่แทนที่จะได้เงินเธอกลับถูกเรียกร้องศักดิ์ศรีเวลานั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตสมรีนเธอเจ็บปวดร้องไห้แต่แล้วก็รวบรวมความเข้มแข็งในใจเธอคิดว่าถ้าปลกทิ้งฉันฉันจะกำหนดมูลค่าตัวเองเองด้วยความคิดนี้เธอเลือกทางที่หัวใจมนุษย์เดินได้แต่จิตวิญญาณเหนื่อยล้าคืน นั้นเธอไปกับคนแปลกหน้าครั้งแรกและตอนเช้ากลับมามือเธอมีเงินแต่ใจว่างเปล่าทุกคืนที่ผ่านไปความงามของเธอยิ่งเพิ่มแต่ความว่างเปล่าภายในยิ่งลึกชายจากนอกหมู่บ้านมาที่ประตูเธอหลังฟังเรื่องเสน่ห์ของเธอเธอหัวเราะคุยกับพวกเขาแต่ใจตายไปแล้วเมื่อแม่เห็นเธอในสภาพนี้น้ำตาก็ไหลเธอเปิดอัลกุรอานอธิษฐานให้สมรินโอ้อัลลอฮ์จงให้แนวทางแก่ลูกสาวข้าจงเปลี่ยนใจเธอแต่สมรินจมอยู่ในประกายของโลกนี้จนสูญเสียแม้แต่พลังที่จะฟังบางครั้งเธอยืนหน้ากระจกถามตัวเองนี่ฉันจริงๆหรือสมรินคนเดิมที่เคยฝันถึงอาหารทำมือขอ งอแม่แต่ทุกครั้งคำตอบคือความเงียบในใจเธอมีเสียงดังแปลกๆการแสวงหาความสงบที่ไม่ได้ด้วยราคาใดๆเธอมีเงินเสื้อผ้าเครื่องประดับแต่ไม่มีหลับไหลในความเงียบของคืนเมื่อโลกทั้งใบหลับเธอซ่อนน้ำตาร้องไห้เงียบๆวันหนึ่งเธอเหนื่อยล้าไม่เหลือแรงในร่างกายไม่มีหวังในใจเธอมองแม่ที่ตื่นอยู่มือถือสายข้อปากอธิษฐานใจสมรินรู้สึกครั้งแรกว่าชีวิตนี้อาจผิดคืนนั้นเธอตัดสินใจว่าจะไม่ไปเมืองอีกไม่ไปกับใครเธอออกไปคนเดียวไปทางที่ไม่รู้จักแสวงหาที่ที่ใจได้สงบและทางนั้นพาเธอมาถึงหมู่บ้านของบาบาชราคาที่อาทิตย์ หานอรอการตอบสนองมานานมุมหนึ่งของหมู่บ้านมีบ้านดินเก่าๆที่ซึ่งบาบาดราคาและมีศีลธรรมอาศัยอยู่ผู้คนเรียกเขาว่าบาบาซาลิมเคราเงินใบหน้าเปล่งประกายดวงตาอ่อนโยนจนใครเห็นก็ใจอ่อนเขาคือสัญลักษณ์ของเกียรติและความรักในหมู่บ้านเช้าฟันหลังอาซานในมัสยิดเขาอ่านอัลกุรอานและบ่ายสอนเด็กๆในหมู่บ้านชีวิตเขาง่ายดายไม่มีความปรารถนาทางโลกไม่โลภแค่อิสลามของอัลลอฮ์บาบาซาลิมไม่มีลูกหลานไม่มีญาติสนิทภรรยาเสียชีวิตนานแล้วแต่เขาก็ไม่บ่นเขากล่าวว่าสิ่งที่จากไปคือสมบัติของอัลลอฮ์สิ่งที่เหลือคือความพึงพอใจ จะของเขาชาวบ้านมาหาเพื่อถ่ายทอดภาระใจบางคนจมหนี้บางคนแตกสลายจากความทุกข์บาบากล่าวแค่ว่าเชื่อในการตัดสินของอัลลอฮ์เขาไม่เคยปล่อยให้ว่างเปล่าบ้านบาบาเล็กแต่สว่างประตูมีใบมะเดื่อไว้สวนมีกลิ่นดินอบอวลเขายิ้มต้อนรับทุกแขกคำพูดจากปากเขาลึกถึงใจหลายคนกล่าวว่ามาหาบาบาแล้วภาระใจเบาอาจเพราะเขาเป็นผู้รับใช้พิเศษของอัลลอฮ์ที่ความสงบไหลจากตัวเขาแต่ในใจบาบามีความปรารถนาซ่อนมานานเขาอธิษฐานโอ้อัลลอฮ์จงทำให้จุดมุ่งหมายชีวิตข้าสมบูรณ์จงให้โอกาสข้านำผู้ก่อบาปกลับสู่ทางเจ้าเขาไม่รู้ว่าอธิษฐานน นี้กำลังจะสมหวังวิญญาณที่เปื้อนโลกกำลังมาที่ขอบบ้านเขาแต่ภายในยังมีประกายความจริงเหลือคืนนั้นเมฆหนาทึบปกคลุมหมู่บ้านอากาศชื้นบาบานั่งในสวนถือสายคอรู้สึกเหมือนใครเรียกเขายิ้มมองฟ้าบางทีคืนนี้มีคนมาและจริงๆเสียงฝีเท้าวิ่งดังไม่ใช่ใครอื่นแต่สมรินคนนั้นแตกสลายแต่แสวงหาแสงใหม่ที่พาเธอมาถึงบ้านบาบาชราคาความมืดคืนอบล้อมหมู่บ้านระหว่างฟ้าร้องและแสงฟ้าและผู้หญิงตัวเปียกสั่นเทาวิ่งผ่านทางโคลนใบหน้าแยกไม่ออกจากน้ำตาและฝนนี่สมรีนที่หนีจากหุบเขาสีสารและบาปของเมืองแสวงที่หลบภัยก้าวเธอเหมะ อื่นเดินเองไปทางที่มีตะเกียงเล็กๆส่องบ้านดินของบาบาซาลิมเมื่อถึงประตูหายใจหอบเธอเคาะเบาๆเสียงนุ่มจากในดังใครคืนนี้เธอพูดตะกุกตะกักผมหลงทางครับบาบาขอพักชั่วคราวบาบาซาลิมเปิดประตูเห็นสาวสวยยืนผมยุ่งใบหน้าซีดเสื้อผ้าเปียกเขาหยิบผ้าคลุมไหล่เธอและกล่าวมาเถอะลูกสาวเข้ามานี่บ้านอัลลอฮ์ไม่มีใครโดดเดี่ยวสมรินเข้าไปเงียบๆในห้องแสงตะเกียงดินส่องนุ่มบาบาซาลิมจุดไฟในเตาให้เธอน้ำและกล่าวอัลลอฮ์จงให้ความสงบแก่เธอเหนื่อยดูนะนั่งที่นี่ที่นี่ปลอดภัยสมรินพูดแค่ว่าฉันเหนื่อยแล้วบา บ้าเหนื่อยมากแล้วน้ำตาเธอไหลบาบานั่งอ่านสายคอเงียบๆเหมือนรู้ว่าบาดแผลบางอย่างรักษาด้วยคำพูดไม่ได้แต่ด้วยความอดทนคืนลึกขึ้นฝนแรงสมรินง่วงแต่กลัวอบกอดเธอถามบาบาฉันอยู่ที่นี่ได้ไหมเช้าจะไปบาบาก้มหน้าที่นี่คือสมบัติของอัลลอฮ์ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธผู้มาด้วยชื่อเขาพักผ่อนเธอลูกสาวฉันนั่งในสวนแต่เมื่อหนาวบาบาเปิดมุมห้องตัวเองเขานั่งบนเสื่อสมรินชี้ให้เธอนอนเสื่ออีกผืนแสงตะเกียงทั้งสองเงียบคนหนึ่งกับบาดแผลใจอีกคนกับความสงบจากศรัทธาเช้าดวงตะวันขึ้นภาพเปลี่ยนชาวบ้านหญิงสองสามคนผ่านบ่อ หานอบาบาเห็นสมรีนในสวนห่มผ้าคลุมแล้วข่าวแพร่เร็วบ้านบาบามีผู้หญิงค้างคืนเรามองเห็นด้วยตาเองนั่นสาวจากเมืองข่าวลือเพิ่มฟัตวาเริ่มสายตาเปลี่ยนเมื่อบาบาซาลิมได้ยินเสียงเขามาที่ประตูยิ้มกล่าวถ้าพวกคุณรู้ว่าสาวนี้มาหลบภัยจากความกลัวอัลลอฮ์สมองใจคุณอาจอ่อนลงแต่ชาวบ้านเห็นแต่ไม่เข้าใจน้ำตาสมรีนไหลเธอพูดบาบาฉันแค่วิ่งหนีแต่ไม่ใช่จากโลกจากบาปของฉันบาบาซาลิมมองฟ้าพูดเบาลูกสาวเมื่ออัลลอฮ์นำใครสู่ทางตาบะโลกย่อมชี้มือแต่จำไว้นิ้วมือเหนื่อยแต่พระเมตตาไม่เคยเหนื่อยขณะนั้นภาระใจสมรีน เบา เธอร้องครั้งแรกแต่ไม่ใช่เสียใจแต่บริสุทธิ์คืนนั้นกลายเป็นเรื่องวุ่นวายทั้งหมู่บ้านแต่สำหรับบาบาซาลิมคือการทดสอบศรัทธาสำหรับสมรีนคือการเกิดใหม่เช้าฟันรังสีแรกตกหมู่บ้านความวุ่นวายแพร่ชาวบ้านรวมกลุ่มกระซิบบ้านบาบาซาลิมล้อมผู้หญิงห่มผ้าคลุมมองประตูมือผู้ชายโกรธและงงผสมบางคนกล่าวผู้หญิงสาวค้างคืนบ้านบาบาเรามองเห็นตอนเช้าความจริงและเท็จเลือนบาบาซาลิมเปิดประตูกลุ่มคนยืนเขาผู้สงบลูกๆมีอะไรทำไมวุ่นวายแต่ไม่มีใครตอบสุดท้ายบาบาชราคาหมู่บ้านก้าวหน้ารวมฮาจีเร ฮามัดอิหม่ามซาฮิบและสองคนฮาจีเราะมัดพูดเข้มบาบาเรายกย่องเกียรติท่านแต่สิ่งที่เห็นวันนี้สั่นใจเราสาวนี้คือใครทำไมค้างคืนบ้านท่านบาบาซาลิมก้มหน้าพูดนุ่มลูกสาวคนนี้หลงทางมาฉันให้ที่หลบภัยด้วยชื่ออัลลอฮ์ไม่ได้บาปแต่ดวงตาชาวบ้านไม่เชื่อผู้หญิงคนหนึ่งกล่าวเราก็ได้ยินว่าผู้บาปมักเรียกบาปตัวเองว่าความดีใจสมรีนสั่นน้ำตาไหลเธอก้าวหน้ากล่าวฉันคือผู้บาปแต่บาบาคนนี้ไม่แต่ฉันเหนื่อยกลัวและสิ้นหวังแค่อ้อนวอนที่หลบภัยแต่เสียงเธอจมในความวุ่นวายบ่ายที่สวนมัสยิดชาวบ้านรวมอิหม่ามปะ ประกาศเรื่องนี้ตัดสินโดยบาบาชราคาเมื่อเงียบฮาจีเราะมัดกล่าวบาบาซาลิมท่านดีแต่การกระทำนั้นทำให้หมู่บ้านอับอายเราไม่กดขี่ใครแต่ไม่ทนความเสื่อมเสียบาบาชราคาอีกคนพูดเข้มทั้งสองออกจากหมู่บ้านบาปไม่พิสูจน์พอแล้วเกียรติหมู่บ้านเหนือสุดสมรินร้องให้อย่าทำกับบาบาเขาบริสุทธิ์ถ้าจะลงโทษให้ฉันแต่ไม่มีใครฟังเธอร้องขอบาบาซาลิมพูดเบาลูกสาวเงียบการตัดสินที่ไม่ใช่โดยความพึงพอใจอัลลอฮ์ก็เป็นส่วนทดสอบแล้วเขาหันไปหาคนถ้านี่คือการตัดสินฉันยอมฉันจะจากหมู่บ้านนี้แต่ไม่ทิ้งสาวคนนี้คนเดียวเธอคือ อสมบัติที่อัลลอฮ์มอบให้ฉันดูแลเย็นนั้นบาบาและสมรินมัดของน้อยนิดชาวบ้านมองจากประตูบางคนสงสารบางคนเยาะสมรินหันมองครั้งสุดท้ายดินที่ปกปิดหลุมศพแม่ของเธอตอนนี้กลายเป็นคนแปลกบาบาวางมือบนไหล่เธอไปเถอะลูกสาวการเดินทางนี้ด้วยชื่ออัลลอฮ์ออกจากซอยสุดท้ายของหมู่บ้านมีความเงียบแปลกต้นไม้ไหวเหมือนเศร้าที่จากสมรินเท้าเปล่าติดดินแต่ในกำปั้นใจเธอมีเมล็ดใหม่ถูกหว่านตาบะศรัทธาและชะตาจนคืนพวกเขาถึงขอบป่าเสียงใบไม้ซ่ามีทั้งกลัวและสงบปนบาบาปูผ้าคลุมใต้ต้นไม้พักผ่อนเธอเงาอัลลอปกคลุมพื้นดินดะ ห้วยสมรินมองฟ้าดาวส่องเธอพูดบาบาผู้คนเกลียดเราแต่อัลลอฮ์ท่านจะโกรธด้วยหรือบาบายิ้มไม่หรอกลูกสาวพระองค์ไม่โกรธพระองค์รอเมื่อผู้รับใช้ร้องให้พระองค์เข้าใกล้คืนนั้นในป่าเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวและกลิ่นตาบะแต่พวกเขาไม่รู้ว่าความสงสัยของหมู่บ้านกำลังกลายเป็นพายุใหม่ที่จะทดสอบไม่ใช่แค่ศรัทธาแต่ชีวิตด้วยกลางป่าที่รังสีตะวันกรองผ่านใบไม้ลงพื้นบาบาซาลิมและสมรีนสร้างกระท่อมเล็กที่นี่โดดเดี่ยวแต่ความเงียบมีสงบแปลกเสียงนกร้องความนุ่มของลมกลิ่นดินทุกอย่างเหมือนเมตตาอัลลอฮ์คลุมสำระ ฮับสมรินกระท่อมนี้ไม่ใช่แค่ที่หลบแต่จุดเริ่มชีวิตใหม่เธอไม่ใช่สาวคนเดิมที่อยู่ในเงาบาปของตรอกเมืองดวงตาเธอมีหยาใจสงบบาบาซาลิมปูมุสลาเล็กมุมกระท่อมอิบดอกทั้งวันคืนสมรินเอาน้ำมาเก็บฟืนและบางครั้งนั่งระหว่างต้นไม้ฟังการท่องอัลกุรอานเงียบๆบาบาสอนเธออธิษฐานบอกความหมายอดทนและเธอประหลาดใจว่าชีวิตสวยงามแค่ไหนเมื่อใจใกล้อัลลอฮ์วันผ่านไปใบหน้าสมรินเปล่งนูความงามที่เคยเป็นช่องทางบาปตอนนี้กลายเป็นแสงศรัทธาวันหนึ่งสมรินถามบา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 งทีใจอยากกลับหมู่บ้านผู้คนจะเข้าใจเราหรือบาบายิ้มกอ เล่าเมื่อมนุษย์เปลี่ยนตัวเองไม่สนใจความเข้าใจผู้อื่นแค่นพอใจอัลลอฮ์พอแล้วทั้งสองหัวเราะในกระท่อมมีเสียงหัวเราะดังป่าที่เคยน่ากลัวกลายเป็นมุมสวนเล็กสำหรับพวกเขาแต่ในหมู่บ้านที่มาจากนั้นมีเรื่องใหม่เริ่มที่ที่ขับไล่ผู้ดีตอนนี้ปกคลุมด้วยแผ่นดินแห้งฝนหยุดน้ำโอเอสแห้งวัวป่วยแมลงบุกรุกนา ชาวบ้านงงทุกอย่างปกติแล้วเกิดอะไรฮาจีเราะมัดกล่าวนี่โทษทันอัลลอฮ์เราไล่ผู้รับใช้ดีด้วยความอยุติธรรมแต่คนอื่นกล่าวไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแต่โชคชะตาไม่มาแบบนี้ 2-3 วันหลังอิหม่ามซาฮิบฝันเห็นกระท่อมบาบาซาลิมใบหน้านูกล่าวพวกเจ้าขับไล่ผู้ที่ปกป้องหมู่บ้านเจ้าตอนนี้อาภัพเจ้าจนกว่าจะขอโทษเช้าอิหม่ามตื่นเปียกเหงื่อรวบคนกล่าวเราได้บาปต้องเรียกบาบากลับแต่สายเกินไปอีกด้านในป่าบาบาซาลิมอธิษฐานฟันใจกระวนกระวายเหมือนเศร้าแปลกสมรีนถามเกิดอะไรบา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 พูดเบ หาลูกสาวเมื่อผู้ดีถูกกดขี่พื้นดินร้องให้ฉันคิดว่าหมู่บ้านกำลังถูกทดสอบเขาพูดมองฟ้าที่เมฆดำเย็นนั้นพายุแปลกมาหมู่บ้านลมแรงฟ้าร้องมินามัสยิดล้มชาวบ้านกลัวกรีดร้องบางคนกล่าวนี้อาภัพบางคนหยิบอันกุลรอานผู้หญิงกอดลูกร้องให้ท่ามกลางพายุฮาจีเราะมัดอ้อนวอนอัลลอฮ์ทรงอภัยเราไล่ผู้พิทักษ์พระองค์คืนนั้นหมู่บ้านพินาศแต่กระท่อมป่ามีสงบบาบาซาลิมอ่านสายคอสมรีนท่องอันกุลรอานลมพัดกลิ่นหอมบาบาปิดตากล่าวลูกสาวเมื่อมนุษย์ชำระใจพายุโลกทำร้ายไม่ได้ขณะนั้นใจสมรีนเชื่อว่าอัลลอฮ์นำเธอจาก ความอับอายสู่เกียรติจากบาปสู่บริสุทธิ์และท่ามกลางความกดขี่ชาวบ้านมอบสันติแต่เธอไม่รู้ว่านี่คือจุดเริ่มเพราะชาวบ้านกำลังมาหาเธอด้วยความสำนึกผิดและชะตากำลังหักเหวป่ารังสีอ่อนตะวันกรองผ่านต้นไม้ตกกระท่อมบาบาซาลิมนั่งมุรากบะสมรีนเก็บฟืนกลับเธอรู้สึกแปลกวันนี้เหมือนบรรยากาศกระวนกระวายเหมือนลมนำข่าวมาบาบาเปิดตาดูเธอกล่าวลูกสาวบางครั้งวิญญาณรู้สึกแม่ระยะไกลดูเหมือนหมู่บ้านตื่นแล้วสมรีนเงียบคิดถึงหมู่บ้านที่เคยชี้มือใส่เธออีกด้านหมู่บ้านเปลี่ยนหมดพายุคืนก่อนเหมือนข้อความหัก ลังคาบินต้นไม้ล้มน้ำโอเอสต่ำลงชาวบ้านกลัวอิหม่ามอาซานแต่เสียงสั่นเขากล่าวนี้ผลจากความฝ่าฝืนเราไล่ผู้รับใช้ดีผู้ของอัลลอฮ์ด้วยความอับอายวันนี้อัลลอฮ์แสดงกระจกให้เห็นเจตนาเราชาวบ้านก้มหน้านั่งดวงตามีความละอายใจกลัวฮาจีเราะมัดที่กล่าวหาบาบาต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้านร้องมากที่สุดเขาสู่พื้นมัสยิดกล่าวโอ้อัลลอฮ์ถ้าผู้รับใช้คนนั้นมิตรของพระองค์จงอภัยพระองค์จงนำเราไปหาเขาเราจะขอโทษชาวบ้านทั้งหมดร้องผู้หญิงมาข้างนอกมัสยิดอธิษฐานภาพนั้นสั่นใจหลังบาปและอุตมันเมื่อมนุษย์แตกสละ หายน้ำตาเขย่าภูเขาด้วย2-3 วันหลังอิหม่ามซาฮิบพาเยาวชนบางคนกล่าวต้องหาพวกเขาถ้าอยู่ป่าต้องไปบางคนกล่าวพวกเขาจะไม่กลับเราให้ทุกเขาแต่อิหม่ามกล่าวผู้ของอัลลอฮ์ไม่แก้แค้นแค่อธิษฐานเราไปขอพรจากเขาไม่ใช่แค่ขอโทษคำนี้ลงถึงใจเช้าถัดไปพวกเขาพร้อมเสบียงไปป่าทางไม่ง่ายหนามพื้นที่ไหลและความเงียบป่าเหมือนช่างบาปพวกเขาเดินไปถึงจุดที่ควันลอยระหว่างต้นไม้อิหม่ามกล่าวนี้ร่องรอยกระท่อมนั้นเมื่อใกล้เห็นกระท่อมเล็กสาววางฟืนข้างนอกนั่นสมรีนเห็นพวกเขากลัวใบหน้าแปลกใจและกลัวคอ อุ่นมาที่นี่ทำไม เธอถามฮาจีเราะมัดก้าวหน้าน้ำตาไหลลูกสาวเราเป็นผู้บาปขอโทษพวกเธอทั้งสองเรากดขี่รู้สึกผิดแล้วสมรีนเงียบแล้วพูดเบาฉันอภัยแล้วแต่ต้องคุยกับบาบาซาลิมบาบาซาลิมออกจากกระท่อมใบหน้ายังสงบนูเดิมเขามองชาวบ้านแล้วยกสายตาฟ้าพวกคุณมาถึงความจริงในที่สุดอัลลอฮ์ทำให้ใจพวกคุณอ่อนฉันไม่เคยด่าพวกคุณแค่อธิษฐานให้แนวทางอิหม่ามร้องไห้บาบาหมู่บ้านมีอาภัพช่วยเราบาบาจับสายคอยกมือฟ้าโอ้อัลลอฮ์ถ้าพวกนี้ตาบะแล้วจงโปรยเมตตาแก่พวกเขาจงอวยพรที่ดินจงให้สงบใจจงขจัดชั่วร้ายและเกลีย ยศชังเมื่ออธิษฐานจบเมฆปกฟ้าฝนเย็นตกฝนนั้นไม่ใช่แค่น้ำแต่ข้อความอภัยชาวบ้านสู่น้ำตาสมรีนไหลเธอจูบเท้าบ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 านี่พระคุณอัลลอฮ์ทั้งสิ้นบาบายิ้มกล่าวลูกสาวอัลลอฮ์ไม่เคยทิ้งผู้รับใช้แค่รอให้พวกเขากลับฝนแรงขึ้นบาปละลายและกลิ่นชื้นในป่ากระจายหลายเดือนหลังกระท่อมขอบป่ายืนเงียบเวลาบาบาซาลิมหมดเขาไปหาพระเจ้าขณะสู่สมรีนร้องใกล้เท้าเขาแต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาอ่อนแอแต่ของความขอบคุณเธอมองฟ้ากล่าวบาบาคุณนำฉันจากความมืดสู่แสงชาวบ้านมาทำหลุมศพแต่สมรินหายไปบางคนกล่าวเธอไปมักกะ บางคนกล่าวเธอกลายเป็นนักเดินทางตามรอยบาบาในทางอัลลอฮ์แต่ทุกคนรู้ว่าใจสาวบาปคนนั้นใกล้อัลลอฮ์ที่สุดและกระท่อมบาบาซาลิมยังเป็นแสงสำหรับทุกผู้ผ่านที่อยากเดินทางตาบะ